ดึกๆเที่ยงคืนก็ไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนต้องหมอดคลิปไม่ได้ เอาละครับ เป็นไงนะครับสวัสดีผู้ชมด้วยครับตอนนี้เราก็มา Sign in กัน เป็นไงนะครับเอาละ วันนี้ผมก็จะมาสอน Sign in Minecraft Pocket Edition 0.15.0 โอเค ก็ฮู้กันว่า เราก็จะพูดอีสานทำไมเอาละ เราจะมาสอน Sign in กันนะครับ แต่น่าจะรู้แล้วทุกคนน่าจะเป็นกันแล้วแหละแต่มันว่างไม่ได้ทำไง แต่ว่าไอ้ใครที่รอ Minecraft ก็ไว้ก่อนนะครับดีกำลังเก็บตังค์ซื้อเมมอยู่ ถ้าซื้อเมมได้ใหม่ปุ๊บก็จะ ลง Minecraft เลย เพราะว่าเมมที่ใช้อยู่มันแค่2กิกถ้าอัดคลิปไปมันก็จะไม่พออยู่ดีแต่ต่อมันต้องใช้เยอะนะครับ ก็รอกันไปก่อนนะครับเอาละเราสอน Sign in กัน การ Sign in นี่แล้วแต่เน็ตนะครับถ้าเน็ตใครแรงก็จะเร็วหน่อยถ้าเน็ตช้าก็ จะกากหน่อยนะครับ เหมือนผมอะ เน็ตช้าหน่อย ไม่หน่อยแหละเน็ตช้าเลยแหละ เอาละ เนี่ยครับกดตรงนี้ครับที่เขียนว่า Sign in เนี่ยกดเข้าไปเลย แล้วก็รอ ผมเพิ่งเปลี่ยนเวอร์ชันมาวันนี้สุดๆเลยเพื่อมันบอกให้เปลี่ยนเอาละ พอมันเขียนหน้านี้อย่าไอตรงนี้อย่าไปไม่ต้องใส่นะครับไม่ต้องใส่ นี่เพราะว่าเรายังไม่ใช่มีรหัสนะเราต้องมาใส่ตรงนี้ครับเนี่ยเขียนว่า เนี่ยแคนวันเนี่ยอ่านไม่ออก ยอมรับเลยว่ากดเข้าไปตรงเนี้ย จุ๊บ เอาไปสิพี่ โหช้าจริงๆ แล้วก็รอนี่นะมันจะมีให้ใส่รหัส ใส่ password นะครับคุณจะใส่ยังไงก็ได้เดี๋ยว ผมขอตั้งชื่อก่อน ปึ๊บ ขอใช้เป็นพิมพ์ใหญ่ S K S K แล้วก็ สภาพเป็นไงเนี่ย S K แล้วก็ อย่างนี้ดีกว่า ย่อมาจาก Ska Tv นะครับนี่ S K แล้วก็ T แล้วก็ V แล้วก็ at hotmail หรือ gmail ก็ได้ครับใส่ไปเลย mail.com นี่ได้แล้วรหัส SK แล้วย่อมาจาก Ska Tv มันจะใส่อะไรผิดไปสักอย่างมันเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะครับนี่ไง จะปากกระมัง O T โอ้ยทำ O T ด้วยเป็นไงล่ะ ขอใส่จุดหน่อยจุด นี่ โอเค โห รหัสก็เอายากๆหน่อยครับ จะรหัสอะไรได้ รหัสอะไรก็ได้ อยากได้ปะล่ะ เดี๋ยวเอาไปเลย ให้ อยากได้เอาไปเลย <laughs> รหัสนี้ เอาละ ใส่ละ S K A ไม่บอกแหละ เดี๋ยวเขารู้หมด นี่เรียบร้อย ใส่เรียบร้อย แล้วก็ถ้าใส่ อีเมล แล้วก็ password เสร็จแล้วก็ กด นี่เลย นี่ ถัดไปได้เลย <coughs> ถ้าใครอ่านอังกฤษไม่ออก ใครแปลไม่ค่อยออกก็ดูคลิปนี้แหละ มั่วๆเหมือนกัน ไม่ออกเหมือนกัน โอเค แล้วรอ ขอโทษนะเน็ตช้าหน่อย รอไปก่อน สบายสบาย 4 นาที <coughs> ยังมีขั้นตอนหนึ่งครับ ขั้นตอนที่เลือกวันเกิด มึงไง มึงเกิดเดือนอะไรอ่ะ เด ผมเกิด 31 มีนา เยีย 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 โอ้โห เกิน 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 กูไม่ผู้ใหญ่ขนาดนั้นพี่ ดูเสียงยังรอเหลาโถ นี่แค่นี้พอ สัญชาติ โห ไทยสิครับ เราไม่ใช่พม่า นี่ ไทยแลนด์ กดไปเลย next อันนี้คงจะ อันนี้ง่ายง่ายขั้นตอน next สิ next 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 กี่กันเนี่ย โอ้ย ฉันจริง Microsoft Edge ขั้นตอนนี้จะยากที่สุดเป็นขั้นตอนเลือกชื่อนะครับ เพราะว่าบางคนมันก็ มันซ้ำกันก็ไม่ค่อยได้ นะครับ การเลือกชื่อในยากสุดแหละ แต่ผมคิดชื่อแล้วแหละ ผมใช้โทรศัพท์2เครื่อง อีกเครื่องหนึ่งใช้เอาไปเล่นโดยเฉพาะ อีกเครื่องหนึ่งนี่ตั้งชื่อไปแล้วแหละ เดี๋ยวค่อยบอก ผมว่าจะตั้งชื่อใครยังไงเนี่ยถ้าขึ้นอย่างเงี้ยมันคือสุ่มชื่อให้นะครับ ไม่ต้องสนใจมันคือกดกระบาดไปเลย ถ้าเราอยากตั้งชื่อเองจะตั้งว่า is po แล้วก็ a z a z นี่แหละ f ippo sa นี่ไงล่ะ จะได้ไหมเอ่ย ippo sa sa เราแล้ว ถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ย A อะไรเนี่ย ถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ยได้นะครับ แต่ว่าถ้ามันขึ้นในติดอะไรเงี้ย สมมุติอ่ะ P E A E E E T เนี่ยสมมติอย่างเงี้ยนะ ถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ย เนี่ยถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ได้ คือต้องทำยังไงให้มันขึ้นเป็นตัวเองนะเนี่ยอิปโปเนี่ยแจ่มสุดอิปโป ซาซาเนี่ย เครื่องที่ผมใช้ที่ผมทดลองชื่อนี้ไปก่อนแล้วเพราะเครื่องนี้ที่ผมใช้ตั้งว่าอิปโป007เนี่ย ตอนนี้ตั้งชื่ออิปโปซาซาชื่อนี้ต้องใช้ตลอดนะครับ เปลี่ยนไม่ได้แล้ว ถ้าเราทิ้งไปแล้ว ผมไม่ค่อยนั่นหัวร้อนมาก เอาไปเลยอิปโปซาซา ไปเลย let me in เกี่ยวอะไรไปที่ let me in มา ช้าจังนะ นี่ครับ โอ้โห เย้ โอ้เป็นรูปเด็กเด็กแว้นเลยดิ เด็กแนวอ่ะ เด็ก เด็กแว้นแถวคลองชนนี่ เนี่ย ถ้าขึ้นอย่างนี้ก็ได้แล้ว กดเลเพไปเลย กดเข้าเกมเล่นเกมนี่แล้วขึ้นอย่างนี้ อุ้ย ขึ้นอะไรเอ่ย รอโหลด มันคืออะไร พ่องโชว์ใต้ฝุ่นให้ดูอ่ะ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยได้แล้วนะถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ยได้แล้ว กูเป็นคนอะไรเนี่ย จะบ้ากันมัง มั่วแล้วกู <laughs> มันเริ่มมั่วเนี่ยแล้วก็เนี่ยนี่คีย์เวิร์ดเวิลด์ได้แล้ว เล่นกับเพื่อนได้แล้วนี่เป็นไงล่ะ Ska Tv ออนแล้ว เดี๋ยว add เพื่อนแป๊บ add เพื่อน ค้นหา อีโป้007นี่แหละ จะเจอไหมเอ่ยอีโป้007เดี๋ยวขอเข้าเกมแป๊บ ใช้เครื่องเข้าเกม เจอเนี่ยเป็นไรรูปอีโป้007เพิ่มไปก่อน โอ้อยู่ในหมวดอะไร เฟรรี่ครับ อ่านออกอ่านถูกว่าเฟรนดี้ อ่านถูกโอเคเฟรนดี้ไป อีโป้007นี้ไม่มีเพื่อนเลยนี่หว่าโอ้โหไม่มีใครคบ คนเราก็อย่างเงี้ยแล้วไม่มีใครคบอะ ทำไมตัวเล็กจังวะ ปรับขนาดแป๊บ ปรับผิด ใช้ได้อยู่ อุ้ย ใหญ่ไป กลางอะไรวะโธ่ อู้นานจังเนาะ เสียเวลา จะ10แล้วเนี่ย เร็วๆเฮ้ย โอ้โห เฮ้ย โอ้โห นานจริงๆ ฮ้ย อ้าว นี่ยังไม่ได้แอดหรอ แต่ว่าเดี๋ยวไปแอดที่หลังก็ได้วะ อ้าว โอ้โห ไปหมดเลย รัวมากไปหน่อย <laughs> หัวร้อน หัวร้อนละ หัวร้อนเริ่มหัวร้อนละ เอาละ นี่ครับ การสมัครรหัสแค่ Sign in ง่ายๆเนี่ย แค่นี้นะครับ เฮ้ย กูเปลี่ยนเป็นโป้แล้วไม่ใช่เหรอ มันเป็นอย่างงี้ ดูทำ ดูกูลบออกใหม่แม่งเลยเดี๋ยว แล้วการ Sign in ก็ง่ายอย่างนี้นะครับ เดี๋ยว ผมไปจัดการ ไอ้ซิงบ้านี้ก่อน เดี๋ยวมึงเจอกู นะครับ การ Sign in ก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมไป Sign in ใหม่แป๊บ ชื่อดูชื่อมันทำเอาครับ เราขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อีกกี่ปีวะเนี่ย ไม่รู้อะ โอเค เจอกันใหม่นะครับ See you again ฝันดีครับผม บ๊ายบาย เขาจะอ้วกว่าคนรู้เนี่ย